คนกินยั่วครับทุกคนเดี๋ยวเราจะเอาเนี่ยไปลง YouTube ครับ นี่นะคะ คนจะมารีวิวขนมเรานะคะทุกคน bye bye หน่อยเรากำลังถ่ายวิดีโอ
นะ
bye bye
บ๊ายบายไปไหน
bye bye
บ๊ายบายพ่อง
ไม่ เราถ่ายวิดีโอ
เออ
bye bye คนดูหน่อย ก็ฝากช่องไอตัวร้ายนี่นะคะ
ไอ้เชี่ยนี่ ได้แล้ว
นะคะได้แล้วให้ท่านผู้ชมดูหน้าตาหน่อย
ได้แล้ว อันนี้
แย่งแม่กินอีก
อีคุกกี้
อร่อย อร่อย
อืม อืม
<laughs> บ๊ายบายทุกคน